ระวังสัปดาห์หน้าประเทศไทยจะเจอคนติดโรคฝีดาษลิง monkeypox เกิดขึ้นในประเทศไทยคนแรก
ร่วมคุยกับบัญชาโดย บริษัทปตท.จำกัดมหาชน
เรื่องนี้น่าคุยเพราะว่าในที่สุดเนี่ยกรมควบคุมโรคชี้เป้าว่าระวังสัปดาห์หน้าประเทศไทยจะเจอคนติดโรคฝีดาษลิง monkeypox เกิดขึ้นในประเทศไทยคนแรกจริงไม่จริงไม่รู้เราจะเล่าเรื่องนี้สู่กันฟังกันนะครับสำหรับเรื่องนี้นี่นะครับวันนี้มันเป็นข่าวสดๆร้อนๆมาเมื่อสักครู่นี้เองเลยคือคุณหมอจักรรัตน์ พิทยาวงศ์อานนท์นะครับแกเป็นผู้อำนวยการกองระบาดวิทยาของกรมควบคุมโรคให้สัมภาษณ์ถึงเรื่องนี้ เพราะว่านักข่าวไปถามไอ้เราก็ติดตามสถานการณ์แบบนี้มาอยู่ตลอดเวลาแล้วก็เป็นกังวลอยู่เหมือนกันครับว่าตอนเนี้ยทวีปเอเชียเป็นทวีปเดียวซะด้วยซ้ำไปในโลกใบนี้จนถึงนาทีนี้ที่เราคุยกันนี่นะครับสดๆเนี่ยยังไม่พบผู้ติดโรคฝีดาษลิงหรือ monkeypox ซึ่งเกิดขึ้นจากการติดคนสู่คนอยู่ในภายในพื้นที่หรือภูมิภาคของเอเชีย อันนี้เป็นเรื่องสำคัญนะฮะเพราะฉะนั้นถามว่าในเมื่อยังไม่มีประเทศไหนติดในเอเชียซึ่งเป็นทวีปที่ใหญ่มากพลเมืองเยอะที่สุดเนี่ยนะฮะ ต่างทุกประเทศที่อยู่ในเอเชียต่างก็หมายมั่นปั้นมือว่าไม่อยากจะเป็นประเทศแรกที่ถูกตรวจพบว่าเจอโรคฝีดาษลิงถูกไหมฮะในขณะที่ตอนนี้ที่ติดงอมแงมเยอะที่สุดจำนวนค่อนข้างมากอัตราเร่งสูงคือยุโรปตามติดไปด้วยอเมริกาเหนือแอฟริกานั้นไม่ต้องห่วงครับเพราะว่าเป็นต้นตอที่เกิดขึ้นจากการที่ติดต่อและตามไปด้วยอะไรครับในบางส่วนของอเมริกาใต้ก็เจอตะวันออกกลางเจอไปเรียบร้อยที่ UAE ตอนนี้ก็จะเหลือออสเตรเลียก็เจอเรียบร้อยไม่ก็เหลือเนี่ยแล้วไข่แดงก็คือเอเชียยังไม่ถูกเจาะใช่ไหมฮะทีนี้ผู้อำนวยการของกองระบาดวิทยากรมควบคุมโรคก็ให้สัมภาษณ์ครับว่าตอนนี้นี่นะครับ เจออยู่กรณีเดียวเป็นลักษณะของผู้โดยสารที่เดินทางกับเครื่องบินและมาต่อเครื่องที่สนามบินสุวรรณภูมิซึ่งผู้โดยสารคนนั้นซึ่งเป็นชาวต่างชาติเนี่ยตรวจพบว่ามีเชื้อไวรัสที่ทำให้เกิดโรคฝีดาษลิงทีนี้การนั่งต่อเครื่องอยู่บนเครื่องบินนะฮะก็ต้องมีการเข้ากักตัวผู้ที่เกี่ยวข้องประมาณร่วมๆ 12-20 คน 21 วันจัดไปเรียบร้อยนะฮะและนี่ก็ถือว่ายังไม่ใช่กรณีของการพบผู้ติดเชื้อฝีดาษลิงในประเทศที่เป็นการติดแบบคนสู่คนในประเทศไทยถูกไหมครับเพราะฉะนั้นสิ่งต่อมาที่ทำไมวันนี้ต้องเปิดประเด็นนี้ก็เพราะว่าเรื่องนี้น่าสนใจนะฮะคือก็ถามว่าอ้าวและสถานการณ์ในเอเชียรวมถึงประเทศไทยขณะนี้มีสิทธิ์จะเจอโรคฝีดาษลิงที่ติดกันแบบคนสู่คนในประเทศจริงไหมเป็นไปได้แค่ไหนโอกาสมากน้อยแค่ไหนนะครับปรากฏว่าคุณหมอจักรรัตน์พิทยาวงศ์อานนท์ผู้อำนวยการกองระบาดวิทยาบอกอย่างนี้ครับคาดว่าสัปดาห์หน้าวันนี้ให้ข่าวนะมันต้องเป็นสัปดาห์หน้าถูกไหมสัปดาห์หน้าจะพบผู้ป่วยโรคฝีดาษลิงในประเทศไทย เอาละครับแสดงว่ามีแววที่จะเกิดการติด เชื้อและนำไปสู่โรคฝีดาษลิงซึ่งเกิดขึ้นภายในประเทศไทยโดยเป็นการติดแบบคนสู่คนและน่าจะเป็นกรณีแรกใช่หรือไม่แต่คุณหมอเขาบอกงี้ละว่าสัปดาห์หน้าจะพบผู้ป่วยโรคฝีดาษลิงในประเทศไทยให้เหตุผลเพราะอะไรเนื่องจากในสัปดาห์นี้จะมีการจัดงานเดินขบวนพาเหรดงาน Pride ในประเทศไทย Pride เป็นภาษาไทยเขียนทับศัพท์มาจากคำภาษาอังกฤษสะกด PRIDE Pride นะฮะคุณหมอบอกว่าสัปดาห์นี้จะมีการเดินขบวนพาเหรดงาน Pride ในประเทศไทยและเดินที่จังหวัดไหนเดินที่เมืองหลวงที่กรุงเทพมหานครเนี่ยแหละครับเพราะฉะนั้นงาน Pride ถือว่าเป็นงานระดับนานาชาติการเดินขบวนพาเหรดงาน Pride เป็นงานระดับนานาชาติและจัดกรุงเทพมหานครในสัปดาห์นี้เพราะฉะนั้นคุณหมอเลยบอกครับว่าจะมีผู้ที่เดินทางมาจากต่างประเทศก็คือชาวต่างชาติเนี่ยมาร่วมงานคุณหมอบอกเลยว่าก็อาจจะพบผู้ป่วยเข้ามาในประเทศไทยอย่างแน่นอนครับนะฮะงานไพรด์นี่จัดขึ้นในกรุงเทพด้วยและคุณหมอบอกให้จับตาการเดินขบวนพาเหรดตรงนี้ด้วยนี่นะครับเพราะถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆนะฮะแน่นอนครับ งานจัดที่ไหนอย่างไรเดี๋ยวเราหาข้อมูลกันนะฮะและงานนี้ทำไมถึงกลายเป็นสิ่งที่คุณหมอบอกให้จับตามองคือถ้าใครติดตามเกี่ยวกับเรื่องของกรณีโรค monkeypox หรือว่าที่เรียกกันว่าฝีดาษลิงเนี่ยนะครับซึ่งพบตั้งแต่ผู้ที่เดินทางไปที่ไนจีเรียและกลับไปที่สหราชอาณาจักรแล้วก็เกิดการระบาด แน่นอนครับ เกิดจากเชื้อไวรัสในกลุ่มหนึ่ง ซึ่งกลุ่มนั้นเนี่ยเป็นชื่อทางด้านของวิทยาศาสตร์ทางการแพทย์พอสมควรอันนี้ผมไม่พูดถึงเอาแบบเข้าใจง่ายๆว่ามันคือโรค monkeypox หรือฝีดาษลิงทีนี้เจ้าเชื้อตัวนี้เกิดขึ้นจากการสัมผัสแบบใกล้ชิดมากๆและนอกจากนั้นแล้วเป็นการสัมผัสในลักษณะไหนผู้ป่วยที่พบในสหราชอาณาจักรมากกว่า100คนขึ้นไปจากปัจจุบันซึ่งมีจำนวนผู้ป่วยถึง132คนที่สะสมตรงนี้ส่วนใหญ่จะพบเชื้อและเป็นผู้ที่ติดในกลุ่มของรักร่วมเพศเช่นเกย์หรือเป็นกลุ่มที่รักร่วมเพศเดียวกันหรือรักต่างเพศเช่นไบเซ็กชวลอย่างนี้เป็นต้นนะครับนอกเหนือจากนั้นมีการติดนอกเหนือจากกลุ่มที่ไม่ใช่รักร่วมเพศหรืออะไรไหมมีเหมือนกันแต่เป็นการสัมผัสอย่างใกล้ชิดด้วยการสัมผัสเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งหนึ่งที่ทำให้คุณหมอจากทางด้านของกระทรวงสาธารณสุขบอกว่าตอนนี้ต้องมีการวางแผนระบบเฝ้าระวังสถานพยาบาลในกรุงเทพมหานคร แล้วก็จะมีการประสานเครือข่ายดูแลโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์อย่างชนิดที่จริงจังนะครับและย้ำว่าโรคฝีดาษลิงเนี่ยไม่ได้เป็นโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์แต่เป็นโรคติดต่อจากการสัมผัสใกล้ชิดโดยตรง อันนี้ภาษาหมอบอกอย่างนี้ นะผมเชื่อว่าผมเล่าไปผมเชื่อว่าหลายท่านก็ยังจะงงๆอยู่เหมือนกันนะครับแต่เอาเป็นว่านาทีนี้มีการเตือนแล้วว่าประเทศไทยให้จับตาดูในสัปดาห์หน้าจะพบเคส หรือผู้ป่วยฝีดาษลิงเกิดขึ้นในเมืองไทยหรือไม่นะครับเพราะฉะนั้นนี่เป็นเรื่องที่เราเอามาคุยเรื่องนี้กันต้นรายการกันเลยเพื่อให้ระมัดระวังจับตาดูสัญญาณอะไรต่างๆเพราะว่าขณะนี้เป็นเรื่องที่หลายคนก็อาจจะรู้สึกเป็นกังวลถูกไหมฮะว่ามันเกิดอะไรขึ้นแล้วตอนนี้ก็อย่างที่บอกไปแล้วครับว่านาทีนี้เนี่ยหลายสิ่งหลายอย่างเราก็คงจะต้องติดตามกันอย่างใกล้ชิดไม่อย่างนั้นแล้วเนี่ยโรคระบาดสถานะคืออะไรการแพร่กระจายพันธุ์มันมากน้อยแค่ไหนอย่างไรเรื่องนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่เราต้องให้ความสำคัญกันนะครับ